นี่เลยนะคะป้าวินนี่มาเล่นสกี มาเล่นสกี ที่สต็อกโฮล์ม เย้
Yeah!
<laughs> Skiing i Frostbo, Huddinge, Sweden. Yeah. นี่เลยครอบครัวของป้าวินนี่มาเล่นสกีนะคะ อยู่บนยอดเขาสูงสุดเลย เยี่ยมมากเลย เป็นอะไรที่ป้าวินนี่ชอบมาก นู่นเลย อยู่บนเขาสูงสุดเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ ป้าวินนี่มาเล่นสกีนะคะ ที่หุดดิงเย่นะคะ หุดดิงเย่ เอ่อฟรอสบรูนะคะ ก็มาเล่นทุกปี เออ slope นี้ก็ชันนิดหน่อยนะคะ เป็น slope สีดำ slope เดียวของที่นี่นะคะ แล้วมีด้วยกันแค่สี่ slope ด้วยกันนะคะ ป้าวินนี่มาเล่นสกี ที่หุดดิงเย่นะคะ ใกล้ๆสต็อกโฮล์มนี่เองนะคะ มาทุกปีสนุกมาก คนที่ชอบก็คือสนุกมากนะคะ ค่อนข้าง สูงนะคะ วันนี้ป้าวินนี่ทำข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวสีข้าวเหนียวสีขาวปนกับข้าว ไรซ์เบอร์รี่ สีดำนี่นะคะ แล้วก็จะหุงแบบสไตล์ญี่ปุ่นใส่ถั่วดำ เอาไปกินตอนเล่นสกี จะทำให้เรา เอ่ออึดมากเลยนะคะ คืออิ่มนาน แล้วก็คือการนึ่งก็คือแช่ข้าวไว้ข้ามคืนแล้วก็นึ่ง นะคะ เยี่ยมมาก เสร็จ แล้วก็มีข้าวเหนียวถั่วดำนะคะ
Värnar inte du om din hälsa, eller?
มากินกันนะคะ
Värnar inte du om din hälsa?
เฮ้ พูดถึงเนี่ย Auntie, Auntie Winnie going ski. Please have a look at Auntie Winnie. She can ski. She's from Thailand. <laughs> Yeah.
All the way down. All the way down. เรามาเล่นสกีกันนะคะที่หุดจิงเย่ ใกล้ๆสต็อกโฮล์มนี่เองหุดจิงเย่เป็น เป็น kommun นะคะ เป็นอำเภออำเภอหนึ่ง นี่ นี่เลย อันนี้เป็น slope ไม่กี่ slope เองนะคะ ในในใกล้ๆสต็อกโฮล์มนี่ ไม่ค่อยสูงชันเท่าไหร่ ตรงนู้นก็เป็น เอ่อ ทะเลสาบ หนาวมากๆเลยอันนี้ นี่เลยนะคะพ่อวินนี่มาเล่นสกี มาเล่นสกี ที่สต็อกโฮล์ม เย่
Yeah!
<laughs>